ตัวนี้ มุ้ยเพนอน มุ้ยเพนอนคนเลยมันนี่อันนั้น
เจ้าสบายดีสบายดีพี่น้องปองปายไทยในลาวนำตลอดฮอด คนต่างประเทศเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ปอนพะเบิงสิพามาชมบรรยากาศในยามเช้าอยู่ที่ภูหัวโลนแขวงไสสมบูรณ์นั่นเองพี่น้องเนาะ อันนี้เป็นบรรยากาศในยามเช้าพี่น้องโอ้โห ตอนนี้ก็ เป็นช่วงฤดูหนาวเนาะเดือนสิบสอง ถือว่าอากาศก็บางมื้อก็ค่อนข้างจะหนาวแห้งเนาะแต่ว่าบางมื้อก็ อ่าพออยู่ได้ไว้ง่ายซะเนาะ บรรยากาศในยามเช้าตอนนี้เวลาเกือบหกโมงโดยประมาณพี่น้อง บรรยากาศสดๆโอ้โห ข้าพเจ้าก็ถือว่าเป็นครั้งทำอิฐพี่น้องที่ได้มาเมื่อคืนนี้มาค่ำเนาะ พอดีมืด เอ่ออันนี้ในยามเช้าเห็นบ่อันนี้กับบรรดา อ่าคนลาวเขาเนาะหรืออาจจะคนต่างประเทศคนฝั่งไทยก็มาเขาเจ้าก็มาตั้งแคมป์แบบนี้เนาะก็คือ มานอนอยู่เทิงภูนี่เลยพี่น้องเนาะส่วนโซนนั้นหันจะมีเป็น บังกะโลเนาะ ก็มีคนคือกันทางพูนเนาะมีบังกะโลแต่ส่วนหลายก็ตั้งแคมป์เลยเนาะ เอ่อ ทางพุ้นก็จะเป็นโตเทศบาลไซสมบูรณ์เนาะ นี่โอ้โหบรรยากาศนี่แบบ สมกับสายยาที่ว่า อ่านิวซีแลนด์ลาวเนาะ <laughs> บรรยากาศคักอีหลีพี่น้องเดี๋ยวสิพาไปชมเนาะในทางพุ้นเขาเจ้าก็ตั้งกางเต็นท์เนาะส่วนจอม จอมที่สูงที่สุดละแม่นทางพุ่นเนาะ ทางพุ่นละแม่นจอมสูงสุดเลย เอ่อ โอ้โหบรรยากาศสุดยอดเลยพี่น้องก็บ่ถึงขั้นว่าหนาวเนาะคือถือว่า อยู่ได้นอนได้เนาะกางเต็นท์ โอ้บรรยากาศ ผิงไฟเนาะ นี่ สุดยอดเลย ตอนเช้าพี่น้อง ผู้ใดที่ยังบ่ทันได้เคยสัมผัสบ่ทันได้เคยมาเนาะอยากแนะนำให้มาโดยเฉพาะเหมือนคนไทยเนาะหรือคนลาวที่อยู่ต่างประเทศ อยู่ต่างถิ่นต่างแขวงเนาะอยากมา ก็สามารถที่จะมาสัมผัสบรรยากาศสดๆแบบนี้ได้เนาะ เอ่อโดยเฉพาะเหมือนคนที่มักลินมักเที่ยวเนาะมักเที่ยวแหละ ไว้ง่ายซะบ่ควรพลาดเนาะแขวงไซสมบูรณ์ถือว่าเป็นจุดเด่น เกือบว่าเป็น หนึ่งเดียว ในลาวเลยพี่น้องเนาะ เป็นนิวซีแลนด์ลาว <laughs> นิวซีแลนด์ลาวเลยเนาะอยู่ในนี้ แต่ว่าเป็นจุดพิกัด อ่า ตอนนั้นก็จะเป็นจุด บอน เช็คอินนะ เช็คอิน เป็นจุดสูงสุดเลย เดี๋ยวจะย่างไปพุ่นเนาะ ข้าพเจ้าจะทำการย่างจุดสูงสุดเราเป็นทางพุ่น เนาะทางพุ่นเราจะเป็นจุดสูงสุด ทางนี้นี่จะเป็น บอน ถ่ายรูปเนาะเป็นจอมอีกจอมหนึ่ง นี่อากาศค่อนข้างจะดีบ่ถึงขั้นว่าหนาวเนาะ นี่ อันนี้จะเป็นจอมหรือว่าบอนถ่ายรูป <laughs> รถเขาเจ้าก็ขึ้นไปเนาะอยู่นี่ รถก็ขึ้นไปอยู่ อ่า เฮ้อ ว้าวนี่พี่น้อง นี่ บางคนก็เจ้าเขาเจ้าก็มาตั้ง บอนนอนอยู่พี่เลยนี่เนาะ เฮ้ โอ้โห จะเบิ้งพี่น้องเอ้ยนี่ บรรยากาศ โอ้ โอ้โห ป๊อตัว เขาเจ้ากำลังไต่ขึ้นไป เห็นบ่เขาเจ้ากำลังไต่ขึ้นไป ว้าว เดี๋ยวเขาก็จะขึ้นไปทางพุ่นแหละพี่น้อง เออจะเก็บภาพ เก็บบรรยากาศ ให้มาทาน ได้เบิ่งเนาะป้าโพชิฮอดพุ่นเนี่ยประมาณเรื่องง่ายๆเลยนี่ <laughs> ย่างไปหันเด็กก็เจ้าย่างขึ้นไปเอ อย่างขึ้นไป เนาะ ว้าวบรรยากาศสุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย อันนี้ถือว่า เป็นจุดเด่น และก็จุดเดียว ใน ประเทศลาวก็ว่าแม่นเนาะ ที่แบบว่าภู อ่าที่สูงภูหัวโลนเนาะว่าไงซะภูหัวโลนเด้อ แต่ว่า โอ้โห ผู้ใดที่ว่าได้มานี่แต่ว่า บ่ผิดหวังอีหลีเนาะเขตนี้ ป้าโต เออ ขออนุญาตไปฟ้าไปฟิงไฟแค่ก่อนพี่น้อง โอ้ย <laughs> เย็น เย็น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 หลาย <laughs> ขึ้นไปเทิงก่อนพี่น้อง นี่ เป็นบอลเช็คอินได้นี่ ໂອ້ ບ່ອນຜິງໄຟ ບ່ອນຢູ່ບ່ອນນອນກໍຈະປະມານນີ້ ຜູ້ໃດທີ່ວ່າມີລົດແບບນີ້ນີ້ຖືວ່າ ໂອ້ ຄັກຫຼາຍ <laughs>
ໜາວຈິດໃຈແລ້ວ ໜາວຈິດໃຈແລ້ວ
ທ່ຽວ ທັງເປັນນີ້ຈຶ່ງແມ່ນລົດຫຼາຍສັບສົນແທ້ໆ ບໍ່ສັບສົນຈັ່ງໃດ ກະເບິ່ງດູແຄມທາງຫັ້ນ ທັງມີລົດຂາຍໝາກໄມ້ ລໍ້ຂາຍອາຫານ ແລະກໍຍັງມີລົດຈອດລຽນບໍ່ເປັນລະບົບລະບຽບເປັນແຖວຍາວຢຽດອີກ ທາງກະບັດແຮງແຄບ
ບໍ່ສົມທົບບໍ່ສອດຄ່ອງກັບກົດໝາຍ ຫຼື ຈ່າຍເງິນເດືອນບໍ່ກົງກັບຕົວຈິງ ຫຼື ເຈດຕະນາຫຼີກລ່ຽງການຈ່າຍເງິນສົມທົບ ຫົກເປີເຊັນ ເຮັດໃຫ້ພະນັກງານເສຍສິດຜົນປະໂຫຍດແລ້ວຢູ່ຫຼືໃດ ແຕ່ຖ້າເພິ່ນກວດພົບເຫັນ ກໍຈະມີການຕິດຕາມຮົມ ຫຼືໃຊ້ວິໄນ ແລະ ປັບໃໝເຊັ່ນດຽວກັນ.
ໂອ້ ແລ້ວຫາກເຂົ້າປະກັນສັງຄົມ ຜູ້ໃຊ້ແຮງງານຈະໄດ້ຮັບສິດຫຍັງແດ່
ແນ່ນອນ ອັນທີ່ສຳຄັນກໍຄືຜູ້ໃຊ້ແຮງງານ ຫຼື ນາຍຈ້າງຈະບໍ່ໄດ້ແບກຫາມພາລະໃນເວລາພະນັກງານມີການເຈັບເປັນ ອອກລູກ ປ່ວຍການ ຫຼື ບຳນານແຮງງານ ກວດຊີບ ແລະ ເວລາທີ່ມີການວ່າງງານຫັ້ນເດ.
ແມ່ນແລ້ວເນາະ ຜ່ານມາເຮົາເອງກໍບໍ່ໄດ້ຄິດເຖິງຈຸດນີ້ ດີແລ້ວພະນັກງານທຸກຄົນເຂົ້າປະກັນສັງຄົມ ຍິ່ງເປັນການຫຼຸດຜ່ອນພາລະໃຫ້ນາຍຈ້າງຕື່ມອີກ ສອບຖາມຂໍ້ມູນເພີ່ມຕື່ມໄດ້ທີ່ຫ້ອງການປະກັນສັງຄົມແຂວງໄຊສົມບູນ ສຳນັກງານຕັ້ງຢູ່ບ້ານດູຫົວຊ້າງ ເມືອງອະນຸວົງ ແຂວງໄຊສົມບູນ ໂທ ສູນສອງຫົກ ສອງໜຶ່ງສູນ ສູນແປດເກົ້າ ສູນສອງຫົກ ສອງໜຶ່ງສູນ ໜຶ່ງໜຶ່ງແປດ ดับเบิลยู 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 ดอท จี โอ วี ดอท แอล เอ เฟซบุ๊ก ປະກັນສັງຄົມແຫ່ງຊາດ ສາຍດ່ວນ ໜຶ່ງຫ້າສູນແປດ ປະກັນສັງຄົມສະສົມທຶນສູ່ຄວາມສຸກຊີວິດໝັ້ນຄົງ. ແມ່ ລູກຊິໄປເຮືອນໝູ່ກ່ອນເດີ້ ຕອນແລງເອື້ອຍຊິກັບເຮືອນ ຢ່າມາຄ່ຳຫຼາຍເດີ້ລູກ ຄັນຂີ່ລົດຄ່ອຍໄປຄ່ອຍມາແດ່ເດີ້ ໂດຍແມ່. ລູກຂອງແມ່ ຕາມການສອບສວນ ລູກຂອງປ້າຂັບຂີ່ລົດລ່ວງໄວອຳນາດ ດ້ວຍຄວາມໄວ ເລີຍເສຍຫຼັກໄປຕຳເອົາເກາະກາງທາງໃນເ ງ ໝໍໄປກະທົບແລ້ວກໍບໍ່ໃສ່ ເຮັດໃຫ້ຫົວຖືກກະທົບ ທ່ານໝໍບອກວ່າອາດຈະໄດ້ຜ່າຕັດ ໂອ້ ລູກ ລູກເອີຍ ລູກ ກ່ອນຈະອອກຈາກເຮືອນ ແມ່ກໍບອກແລ້ວ ເປັນຫຍັງລູກບໍ່ຟັງແດ່ ຂັບຂີ່ລົດຈັກແຕ່ລະຄັ້ງ ໃສ່ໝວກກັນກະທົບ ທັງເສັ້ນທາງການຖືກຕ້ອງ ເພື່ອຮັກສາຊີວິດຂອງທ່ານ.
อยู่ ดูติดอยู่นี่ อยู่หนาวงามคนนี้ หนาวอ่ะ
ท่านผู้ฟัง มาฮอดนี้การລາຍງານຂ່າວກໍໃກ້ຊິໝົດເວລາລົງແລ້ວ ກ່ອນຈາກ ກັນ ກໍຕ້ອງຂໍຂອບໃຈນຳທ່ານຜູ້ຟັງທຸກໆທ່ານທີ່ຕິດຕາມຮັບຟັງການລາຍງານຂ່າວຂອງພວກເຮົາ ຖ້າຫາກວ່າທ່ານໃດສົນໃຈໂຄສະນາ ຫຼືປະຊາສຳພັນນຳພວກເຮົາ ສາມາດພົວພັນໄດ້ທີ່ສະຖານີວິທະຍຸແຂວງໄຊສົມບູນ ມາຮອດນີ້ ທິດາ ແສງວິໄລ ພ້ອມດ້ວຍນຳຊ່າງຄວບຄຸມສຽງ ກໍຕ້ອງຂໍລາທ່ານຜູ້ຟັງພຽງເທົ່ານີ້ ສະບາຍດີ.
จักหน่อยย่างไปพุ่นเนาะ ต้นก็เป็นแอร์บ่
ສະຖານີວິທະຍຸປະຈຳ
ยังไง
ລາຍການ
ไฟ
ເສັ້ນທາງກ້າວສູ່ຄວາມປອດໄພ ຫ່າງໄກຈາກລະເບີດບໍ່ທັນແຕກ.
ว่าคืออยู่ที่อันก็คืนที่สอง เพราะว่าอยู่เห็นไฟ
ແຕກ ຈາກ ບ່ອນໃດບໍ່ມີລະເບີດ ສະນັ້ນຕ້ອງໄດ້ມີຄວາມລະມັດລະວັງ ຫຼີກລ່ຽງ
ไปเซาอัน ภาพนี้นะ
ເພື່ອໃຫ້ປອດໄພຂອງ ກະຈົກ
ภาพ ภาพนี้นะ
ແລະອີກອັນໜຶ່ງ ການດັງໄຟໃສ່ພື້ນດິນ ອັນນີ້ກໍຕ້ອງໄດ້ລະມັດລະວັງເດີ້ ບໍ່ຄວນໄປດັງໄຟຊະຊາຍຢູ່ຕາມພື້ນທີ່ຕ່າງໆ ຖ້າຫາກວ່າເຮົາໄປດັງໃສ່ບ່ອນທີ່ມີລະເບີດ ມັນກໍອາດຈະເກີດຂຶ້ນໄດ້ ສະນັ້ນການໄປດັງໄຟໃສ່ພື້ນດິນກໍຕ້ອງໄດ້ໃຫ້ດີຂຶ້ນ ຢ່າງໜ້ອຍໃຫ້ຄຸ້ມຄ່າການຊື້ລົດ ຫຼືວ່າຖ້າມີກະດານຫີນກໍຈະດັງໃສ່ກະດານຫີນກໍໄດ້ເນາະ ອັນນີ້ເພື່ອຄວາມປອດໄພໃສ່ລະເບີດບໍ່ທັນແຕກ ດ້ວຍຄວາມເປັນຫ່ວງເປັນໃຍຈາກທາງລາຍການເສັ້ນທາງກ້າວສູ່ຄວາມປອດໄພໃສ່ລະເບີດບໍ່ທັນແຕກ ແລະມາພົບກັນມື້ນີ້ທາງລາຍການຈະໄດ້ນຳເອົາດຳລັດວ່າດ້ວຍການຊ່ວຍເຫຼືອຜູ້ຖືກເຄາະຮ້າຍ ແລະເງິນປິ່ນປົວຜູ້ຖືກເຄາະຮ້າຍຈາກລະເບີດບໍ່ທັນແຕກ ມານຳສະເໜີໃຫ້ທ່ານຮັບຟັງ ແລະໃນໄລຍະທຳອິດຂອງທາງລາຍການໃຫ້ບັນດາທ່ານໄປຮັບຟັງດຳລັດວ່າດ້ວຍການຊ່ວຍເຫຼືອຜູ້ຖືກເຄາະຮ້າຍສາກ່ອນ ຈະເປັນຢ່າງໃດນັ້ນເຊີນທ່ານຕິດຕາມຮັບຟັງພ້ອມໆກັນເລີຍ.
ມາດຕາ ยี่สิบสอง ການຊ່ວຍເຫຼືອຜູ້ຖືກເຄາະຮ້າຍ. ການຊ່ວຍເຫຼືອຜູ້ຖືກເຄາະຮ້າຍແມ່ນການຊ່ວຍເຫຼືອທາງດ້ານການແພດ, ການຊ່ວຍເຫຼືອດ້ານການສຶກສາ, ການຝຶກວິຊາຊີບ, ການຫັດວຽກເຮັດງານທຳ, ການປັບປຸງຊີວິດການເປັນຢູ່ໃຫ້ແກ່ຜູ້ລອດຊີວິດ, ຄອບຄົວຜູ້ເສຍຊີວິດ ແລະ ຕິດເປັນຈາກການເກີດອຸບັດຕິເຫດຂອງລະເບີດບໍ່ທັນແຕກທີ່ຕົກຄ້າງ. ການສົ່ງເສີມ ແລະ ປົກປ້ອງສິດຂອງຄົນພິການຈາກລະເບີດບໍ່ທັນແຕກທີ່ຕົກຄ້າງແມ່ນໃຫ້ປະຕິບັດສອດຄ່ອງກັບກົດໝາຍວ່າດ້ວຍຄົນພິການ. ໝວດທີໜຶ່ງ ການຊ່ວຍເຫຼືອດ້ານການແພດ. ມາດຕາ ยี่สิบสาม ການປະຖົມພະຍາບານ. ການປະຖົມພະຍາບານແມ່ນການຊ່ວຍເຫຼືອເບື້ອງຕົ້ນໃຫ້ຜູ້ຖືກບາດເຈັບຈາກການເກີດອຸບັດຕິເຫດຂອງລະເບີດບໍ່ທັນແຕກທີ່ຕົກຄ້າງ ໂດຍນຳໃຊ້ອຸປະກອນເຄື່ອງມືອາໄຫຼ່ຕ່າງໆຈາກເທັກໂນໂລຢີ ຂອງໜ່ວຍງານແພດສຸກເສີນປະຈຳສະໜາມ, ມີອາສາສະໝັກກູ້ໄພ ຫຼື ແພດຜູ້ທີ່ມີຄວາມຊຳນານໃນການໃຫ້ການຊ່ວຍເຫຼືອສຸກເສີນ ເປັນແພດຈະນຳສົ່ງເຖິງສະຖານທີ່ບໍລິການດ້ານການແພດ. ໃນກໍລະນີຫາກເສຍຊີວິດ, ຄອບຄົວ, ການຈັດຕັ້ງ ຫຼື ພາກສ່ວນອື່ນທີ່ກ່ຽວຂ້ອງ ຕ້ອງໄດ້ເອົາໃຈໃສ່ ແລະ ໃຫ້ການຊ່ວຍເຫຼືອຢ່າງທັນການ. ມາດຕາ ยี่สิบสี่ ການປິ່ນປົວ. ຜູ້ໄດ້ຮັບບາດເຈັບຈາກລະເບີດບໍ່ທັນແຕກ ຕ້ອງໄດ້ຮັບການປິ່ນ
ປອດໄພຈາກອຸບັດຕິເຫດ ລບຕ ເຮົາຄວນປະຕິບັດຂັ້ນຕອນດັ່ງນີ້ ໃຊ້ຈ້ວນແທນຈົກໃນການຂຸດດິນແມ່ນປອດໄພກວ່າ, ຄູນດິນຂຶ້ນ ຊາວຊັງຕີແມັດກ່ອນດັງໄຟເທິງໜ້າດິນແມ່ນ ປອດໄພ ກວ່າ ການທາງຫຍ້າສູງຈາກໜ້າດິນ ຊາວຊັງຕີແມັດແມ່ນປອດໄພກວ່າ.
เป็นนักบินได้อยู่นะ
ຫ້າມຈັບບາຍສິ່ງທີ່ມີລັກສະນະຄ້າຍລະເບີດ, ຫ້າມແກວ່ງ ຫຼື ຍິງກະສຸນໃສ່ສິ່ງທີ່ມີລັກສະນະ ຄ້າຍ ລະເບີດ, ຫ້າມ ຫັກມ້າງ ຊິ້ນສ່ວນ ລະເບີດ,
ตัวรุ่นแยงเลย มันโคตรปุ่น ที่บักรุ่นนั้น โคตรปีนา
ຫ້າມໃສ່ ລະເບີດເຂົ້າ ໃນການຫາ
ขี่เลย ขี่เลย
ຢ່າລືມ
นี่ใส่
ປະຕິບັດຕາມ ດ ເມື່ອພົບ ວັດຖຸ ທີ່ມີ ລັກສະນະ ຄ້າຍ ລະເບີດ.
เจ้าที่หลังเขาจะเอาโดรนมาบิน
ສີ່ ຈະແຈ້ງ ສີ່ ຈະແຈ້ງ.
ເຊີນຊອງ
บริการของเขามันมีบริเวณใช่ระเบิดใส่ ติดโดรนต้อง
ได้ เออนั่นแหละยังไปตัวเนี่ย
เริ่มมา
ລະເບີດບໍ່ທັນແຕກທີ່ຕົກຄ້າງ ຫຼື ລບຕ ແມ່ນວັດຖຸລະເບີດທີ່ຖືກໃຊ້ງານໃນສະໄໝສົງຄາມອິນໂດຈີນ ປີ ໜຶ່ງພັນເກົ້າຮ້ອຍຫົກສິບສີ່ ຫາ ປີ ໜຶ່ງພັນເก้າຮ້ອຍເຈັດສິບສາມ ທີ່ຍັງບໍ່ທັນແຕກ ແລະ ຕົກຄ້າງມາຈົນຮອດປັດຈຸບັ
เอาไปที่ท้าย
หลุดสัญญาณหลุดไปเลย ตัวนี้มันมีมันมีสัญญาณหลุดไปเลยว่ะ เอง
ก็ขนาดนี้มันได้ก็
สิบเอ็ดโมงก็ยังว่าค่อยดึงเครื่องไปไปก็ได้อย่างพักมันไปดึงเอาเลยนะพอมาฮอดบ้านปุ๊บไปเอาพวกโต๊ะตั้งเอารถที่รถรถรถนะผ้าปูวะยังไปไปแวะซื้อเนี่ยบอกเขาไปแวะซื้อเอาเดี๋ยวผ้าโป๊กนะผ้าปูพื้นบนผ้าถ้าบนผ้าปูพื้นแล้วมันซื่นรถจะนอนบ่ได้รถ
ก่อนมันบ่มีซื้อเลย
ซื้อแบบนี้เอาแม่คักกว่าตัวนี้เดี๋ยวเอาไปใส่บนนะครับกับเขากระมุงเลยได้ไหมเอาไปพกรถก็ได้นี่นะ
ถ้าหาที่เบิ้งผี
ผ้าค่อยนะ
ตัวนี้มุ้ยเพนอนมุ้ยเพนอนก็เลยมันนี่อันนั้นเว้นเอาเต้นตัวนี้กลับมามันมีผ้า
โอ้ยยกกูได้ยินเสียงแก
โอ้ผ้าพื้นค่อยเอามาคว้าใส่แล้วแหละ
ปานนั้นนั่นหมอกอันซึมเข้าทางในจนเปียกหมดเลย
ตัวไหน
ของเฮาเนี่ยเส้นเฮา
เนื้อมันป้องกันน้ำกันยังไงแต่ว่าใครคันบ่มีตัวนั้นไปไปพกอะไรแห้งเปียกกว่านี้
สบายดีทุกคนจากที่ว่าเราได้ให้เบิ่งบรรยากาศวันนี้ครับ
โอ้ยแล้วเขาเขา
ครับเขาจะเฮ็ดกาแฟสดนะครับ
โอเค
บางสีหน้าว่าได้รับได้นอน
แต่ว่า
พวกบ่ได้
บ่ได้นอนเลยเมื่อคืนนี้หนาวแฮง
มานอนในรถนอนในรถคดอยู่คดอยู่บ่ได้โอ้เป็นตะคริวซื่อๆอ่ามันนี่
เย็นบอยบอยคันคันเปิดแวนน้อยเดียวนี่
ไม่เปิดแวนสิว่ะลูกกูเปิดเลยได้ป้าแบบอันนั้นเลย
โอ้ตายแล้วเลยไม่เกี่ยวเลย
หายใจบ่ออกเลย
เปิดแวนเลยคันเปิดน้อยๆนึงน่ะแล้วบอกเย็น
ที่เย็นก็ได้มีนั่นบ่มีเอาเอาน้ำเชื่อมมาบ่น้ำตาลเนี่ยมัน
โอ้เดี๋ยวคงสดเบาฮะ
เบาหวานบ่มีดิบ่มีน้ำตาลดิ
เพิ่นได้ใครรถไปบ่
บ่บ่
ที่ไปเอาอันที่เปียกกัน
มีดิใส่น้ำตาลดิน้ำตาลนี่เป็นน้ำตาล ตัดพาหน้าเบาเทพาหน้าเบา
พานะกินพานะ
เดี๋ยวว่าเอาตัดการทำงานด้วยคนคนถ่ายลำต้น
เออเบิ่งน้ำกันอวยมาหาออตันเนี่ยแม่ลูกก็อวยมาทางนี้เอออวยมาหาออตันอย่างนึงเออ
โอ้อยากได้ตัวนี้เลย
โอ้กินเหรียญ กินเหรียญเอออวยมา
ทิชชู่ก็เย็นเอาเอวอะ
เย็นบ่อยวะ
เย็นไม่ไหว
เอ้า แม่แห้งคอนะไปกินน้ำอ้ายจุ
โอ้เขาคือกันเมื่อคืนนี่ กินน้ำค่ะอู้ คิวคือว่ามันแค่ว
เออ ว่าป้าทุก
บ่
เรื่อง
ถ้าคนหนีผมมีคนเนาะแต่ก็ได้
บ่ต้องเฮ็ดจั่งซั้นที่จริงเป็นแนวดีเลยแต่ว่าการมาตั้งแคมป์เราบ่อยากให้มันแบบเป็นแนวที่แบบยากให้มันมาง่ายๆต้มมีตอนเช้ามันต้องย้อนกับบรรยากาศเพราะว่าอยู่เรือนเราก็บ่กินมีตอนเช้าจักเทื่อ
อยากง่ายมีแต่นอนอยู่บ้านเลย
อืม
นอนแต่ซี่มันสิมันอยู่บ้านบ่คือเลย
เออบ่คันสิให้สิกินมีตอนเช้านะเรากินอยู่ไสก็ได้กินมื้อใดก็ได้
แต่ว่า มันเข้ากันอยู่แล้วกินมีอย่างตอนแคมปิ้งอะนะ
อืมกินมีกับอากาศแบบนี้เออ
แคมปิ้งอะนะมันกับมีกับกาแฟนะมันเข้ากันอยู่แล้วมันอันเดียวกันอยู่แล้ว
แนวมันแหละเออ
เพราะว่า หายากดอกเจ้าสีมาเฮ็ดเป็นอันนั้นสุดอาหารเช้ากินเป็นข้าวจี้เป็นหยังได้กินนะมันกินยากแต่ว่าคันไผเฮ็ดเออไผเฮ็ดเออหรือว่าไผ
เฮ็ดได้แต่ว่าต้องมาน้อยๆคน
แพ็คมา ไผแพ็คมาก็โอเค
เออต้องเฮ็ดเองถ้าว่าเฮ็ดได้ให้กันนี่นะบ่ทันดอกไผสิได้กินเด้อ
บ่ได้ ก็แต่ยังว่ามีแหละมันดีสุดละมันคักสุดละ
เออ
คือไปนั่นเวลาไปภูเนาะข้อยเว้าไปภูแท้ๆนะ ไปป่าแท้นะมันบ่ได้สบายจังซี่ใด
บ่
มันต้องเกี่ยม
น้ำกินยังบ่มีเลย
แม่นมันต้องเกี่ยมดีๆกว่านี้มันต้องแบบเออต้องแบบว่าทำใจนะสิให้มีนั่นมีนี่บ่ได้มีเด้
ว่าตอนไปนอนภูเขาควายบักนั้นว่าโอ๊ยอ้ายบ่เอาน้ำไปไกลเดี๋ยวเราเอาน้ำอยู่หนองมาต้มให้ว่าซั่นเดะ สุดท้ายมันได้ไปซื้อน้ำให้กูกูกินบ่ได้จะดีน้ำโอ้โหมึงเอามาต้มให้กูกินต้อยมึงต้มจั่งใดก็อย่าแบบมันบ่คือมันบ่คือน้ำอะนะ
แล้วเจ้าต้มละลาอยู่แต่มันบ่ได้ฆ่าเชื้อไง
เออ
หัวหน้าใหญ่แล้วนะนั่นแหละหัวหน้าใหญ่แล้วนะ
แม่ละเห็นในคลิปคือเราอยู่
หัวหน้าใหญ่นี่นะนี่แหละเขาเอิ้นว่านี่คันแม่นหยังก็อันนั้นบริษัทก็แม่นหยังก็อ่า
ซีอี
อ่านั่นบ่
โอ
Managing Director แล้วนี่นะเออประธานนั่นประธานนั่นบริประธานกลุ่มแล้วแล้วนี่นะ
เชื่อแม่นเหรอ
เออ chairman แล้วแหละพวกนี้นะ โอ้ มันยัง คือขาด ควัก โอ้โห ครับ อ่ามึงเอ้ย รู้ป่ะเออยามันหล่นละ ซื้อบ่ค่อยได้นั่งเลยไม่โดนต้องบ่ค่อยได้ใส่เลย
โอ้ยรถมอดรถ บ่ได้มันบ่ได้
เอาเอาตั้งใหม่ตั้งใหม่
เขาตากแดดออกก็ได้มันแจ้งแล้ว
เดี๋ยวเอาตั้งใหม่ก็ได้บ่ได้อันตรายแล้ว โอ้ยโดนแล้วผมซื้อนะ
ยังคิดยานอยู่
ซื้อสามสี่ปีละซื้อตัวนี้
เจ้าห้อง
เพราะว่าเรา
เย็นก็ได้
ตอนหัวเลงอะเนาะเราไอนะ
เพิ่น อันนี้บอกเอาแล้วเด้อทิมเลยเด้อ
ซื้อยามาใครเนี่ย
จอกนั้นเลยใช่ไหม
นอนจำแจ้ง
จอกนั้นเลย
บ่มีอาการ
นอนฟังอยู่
โอ้ยแก้เคล็ด
นอนฟังอยู่
บอเฮ็ดแก้เคล็ดซื้อยามาไปแก้เคล็ดเอา
ยาแล้วท้อง
แมนแมนเฮ็ดแก้เคล็ดเขา
เออคงหมายถึง
ไอ้แต่
พอดีเลยพอดีสามคนพอดี
เป็นไอพี่นึกมาไอแค่ไอว่าเว้ย
บ่บดสมาบี
กูเด้อมันคนหลายมันเที่ยวกูกูอยากให้มึงมาให้คิด
นี่ตอนจะได้คนมากินจะได้คนมากิน
กูเห็นมึงเหงา กูมึงไปซอยดอกตาดิน
แม่เข้าไป
มีความสุข
หนาว
เมียบ่มีแฟนกับบ่มี
เปียกตัวนี้เปียกอันเว้นตัวนั้นเปียกป่ะ
ขายดินก็ขายไปเป็นเมื่อกูพาไปก็ไปน้ำกัน
ตัวนี้เปียกป่ะบ่เปียกเนาะ
บ่เปียกนะตัวนั้นเขานั่ง
บ่เปียกมาใส่นี่เจ้าของที่นั่งแต่น่าจึงจัดให้โดออกมาจากสุดหนึ่งเนาะเอาเอาโต๊ะใหญ่กว่านี้หน่อยหนึงเนาะเอาโต๊ะเอาใหญ่ยาวหน่อยนึงแล้วก็เอาไปแล้วก็สี่ให้โต๊ะจัดมาอันหนึง
บรรยากาศควันข้าวสาร
เอาเดี๋ยวเขาว่าจะซี่นางคักกูเว้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนรุ่นแบบนี้นะนางคักกูเว้ยนะรุ่นแบบขนมนางกับอันนางนะแต่มันบ่ได้มีแขนห้องได้รุ่นนี้มันบ่ได้มีห้องกัน
ขึ้นได้เอ้ยรถบ่มีโควิดขึ้นได้
แมน แต่ว่ารุ่นนี้มันบ่มีห้องจอกไหนรุ่นเฮามันมีซุปจอกได้ไหน
บ่บ่บ่สูงหลายเลย
เอาน้ำก้อนใส่อีกก้อน
ก็สูงอยู่แต่ว่าทางเขาจะเฮ็ดสูงขีดนะเขาจะเฮ็ดทางแบบดีนะแต่ว่าต้องเป็นคนที่ขับรถชำนาญแแบบมันขึ้นภู
พอโทษเอากาแฟแล้วป่ะฮะ
เอาแล้วเอาก่อนแล้ว
เอาพอเอาละวะ
เอาเอาอยู่รูปแล้ว
เอาพอจอกหนึ่งบ่เอาบ่
เออพอแล้วพอดีใจนะ
เพราะว่าพวกเขาเพิ่งเฮ็ดกาแฟสดๆกินเลย
มากินกาแฟนี่ถือกับอากาศเลย
ถ้า
เหมาะสมขนาดเลย
ถ้าหัวหน้าเป่ามานี่นะบ่มาจากเทือนี่นะ
พอพอมายืนอยู่นี่เดี๋ยว
หลาย
พอมายืนอยู่นี่เขาที่ถามพอในหนึ่งพอ
เจ้าถามก็ได้
เป็นตู้เหรียญจังเลย
พอกันเขาถามในตอนเช้าที่พอขึ้นไปเก็บเหงื่อ
แม่นความ
พอเก็บเบิดทุกภูเลย
เจ้า
เลาะทุก
ต่างออกกำลังกาย
เจ้า
ได้กำลังกายได้
มันเป็นอันนี้
อันนี้มันเจ้าของเพิ่นเด้อเนาะ
สิ่งแวดล้อม
เป็นเจ้าของภูหัวโลนเนาะ
หนึ่งก็งามสองมาร่างกายเฮาสมบูรณ์ดีอีก
ออกกำลังกายเนาะออกกำลังกาย
ตลอด
อีพ่อซื้ออย่างเกาะ
ชื่อว่าหนาวซิงเฮอ
ดาวคิงผู้ใดที่มานี่ให้พ่อเราเห็นเนาะอีพ่อเราก็อายุหลายแล้วเราก็ยังเก็บอยู่เนาะฉะนั้นแล้วเขาต้องเก็บเหงื่อเนาะเพราะว่าพวกเจ้าที่ไปไกลเท่าไหร่
แต่ต่อมา
รักษาความสะอาด
ช่วยกัน
แหละ
เป็นสิ่งที่
ฮะ
มนุษย์ทุกคนต้องปฏิบัติ
แต่คันผู้ใดอยากให้เราออกกำลังกายก็ทิ้งไว้ไว้โบแมนเนาะโบแมน
คือเอาแล้วเขาไปบ้านเขาไปบ้านคอยไปบ้านเจ้าจะมักสมัครคอยที่พิญญาจะบ้าน
ในบ้านตัวเหรอ
กัน
แต่พะลู
ເອົາຕົງໆນະ
โอ้
ທຸກບ່ອນມັນເປື້ອນຍ້ອນມີມະນຸດ
เอ้ยยอมสาวดิจ้ามา
ທຳມະຊາດເປັນມັນບໍ່ໄດ້ເປື້ອນນະ ທຳມະຊາດມັນໃສເລີຍ ແຕ່ວ່າມັນເປື້ອນນະຍ້ອນວ່າມີມະນຸດໄປ
อ่ากูก็ก็ให้อาจารย์เดียวกับอาจารย์คุ้นคุ้ยตัวช่วยจะ通了天，你那话谁出比较那么掏一靠的多手那擦手那天，呃，么叫通手那掏了么的练打个还那这在那呢，那古城要手那来。
ເຈົ້າ ກ່ອນອື່ນຂ້າພະເຈົ້າຕ້ອງຂໍຂອບມົກຂອບໃຈທຸກທຸກທ່ານ ໂດຍສະເພາະແມ່ນທ່ານທີ່ເບິ່ງຕັ້ງແຕ່ຕົ້ນຈົນມາຮອດວິນາທີນີ້ ຂໍຂອບມົກຂອບໃຈ ແລະກໍຝາກບັນດາທ່ານຄອມເມັນໄດ້ເດີ້ເນາະ ຝາກຊ່ອງເລັກໆນ້ອຍໆ ໃຫ້ບັນດາທ່ານກົດໄລກົດແຊ ແລະກົດຕິດຕາມເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈເນາະ ແລະກໍທ່ານໃດທີ່ຢາກມາທ່ຽວ ຢາກມາຕັ້ງແຄມປິງຢູ່ທີ່ແຂວງໄຊສົມບູນ ຫຼືທີ່ພູຫົວໂລນແຫ່ງນີ້ເນາະ ກໍສາມາດທີ່ຈະມາໄດ້ເນາະ ຖະໜົນຫົນທາງກໍຖືວ່າກໍໄປໄດ້ເນາະ ອ່າ ຂ້າພະເຈົ້ານີ້ຖືລົດເກັງມາ ແຕ່ກໍສາມາດທີ່ຈະມາຮອດໄດ້ ກໍຖືວ່າປັດຈຸບັນນີ້ກໍກຳລັງປັບປຸງ ບໍ່ວ່າຈະເປັນສະຖານທີ່ອ່າໃນການອ່າທ່ຽວຊົມ ແລະກໍຖະໜົນຫົນທາງເນາະ ປັດຈຸບັນນີ້ເພິ່ນກໍມີການອ່າປັບປຸງ ບໍ່ວ່າຈະເປັນທາງມາແຕ່ນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນຈັ່ງຊີ້ ຫຼືຕະຫຼອດຮອດທາງຂຶ້ນອ່ານະເທິງພູຫົວໂລນນີ້ກໍສາມາດທີ່ຈະຂຶ້ນໄດ້ ເພິ່ນກໍກຳລັງອ່າປັບປຸງຫຼາຍສິ່ງຫຼາຍຢ່າງເນາະ ອ່າ ທ່ານໃດທີ່ວ່າສົນໃຈ ໂດຍສະເພາະແມ່ນພີ່ນ້ອງປ້ອງປາຍທີ່ຢູ່ຕ່າງຖິ່ນ ທີ່ຢູ່ຕ່າງປະເທດ ຢາກມາສຳຜັດແບບນີ້ກໍສາມາດທີ່ຈະມາໄດ້ ໂດຍທີ່ເຮົາບໍ່ໄດ້ເສຍຄ່າຫຍັງເທື່ອໃນປັດຈຸບັນເນາະ ມີແຕ່ວ່າເຮົາຕ້ອງມີເຕັນເນາະ ເສື່ອນອນໝອນມຸ້ງກໍວ່າກັນໄປ ຫຼືບາງຄົນກໍບໍ່ຢາກນອນແຄມປິງຈັ່ງຊີ້ ກໍຂຶ້ນມາໃນຍາມເຊົ້າກໍໄດ້ເນາະ ນອນອ່າໂຮງແຮມບ້ານພັກກໍມີເນາະຢູ່ລຸ່ມ ແຕ່ທ່ານທ່ານໃດທີ່ວ່າຢາກສຳຜັດບັນຍາກາດຫຼືອາກາດສົດໆ ກໍສາມາດທີ່ຈະມາຕັ້ງແຄມປິງ ນອນຕາກລົມ ນອນຕາກໝອກແບບນີ້ໄດ້ເລີຍ ກໍບໍ່ເຖິງຂັ້ນວ່າໜາວພີ່ນ້ອງ ອ່າ ເປັນບາງມື້ເນາະ ບາງມື້ກໍຄ່ອນຂ້າງຈະໜາວແຮງ ບາງມື້ກໍທຳມະດາກໍປະມານ ສິບ ອົງສາ ຫຼືວ່າ ເກົ້າ ອົງສາປະມານນີ້ ອ່າ ແຕ່ບາງເທື່ອນີ້ອາດຈະກວ່ານີ້ກໍມີເນາະ ແຕ່ວ່າຂ້າພະເຈົ້າຄິດວ່າຈາກທີ່ໄດ້ສຳຜັດ ຈາກທີ່ໄດ້ໄປນອນໜຶ່ງຄືນເປັນຄັ້ງແລກ ຮູ້ສຶກວ່າປະທັບໃຈ ແລະກໍຕົວເອງອ່າຮູ້ສຶກວ່າມີ energy ເນາະ ມີພະລັງບວກເຕີມເຕັມໃຫ້ກັບຕົວເອງຫຼາຍເນາະ ສະນັ້ນກໍຂໍເຊີນຊວນອ່າທຸກໆທ່ານ ບໍ່ວ່າຈະໃນປະເທດຫຼືຕ່າງປະເທດ ກໍສາມາດທີ່ຈະມາ ຫຼືວ່າໄປທ່ຽວຊົມພູຫົວໂລນແຂວງໄຊສົມບູນໄດ້ເນາະ
กูนได้จังไดมาตัดลูกมัน เมียนเครือรุ่นได้แม่หมอนี่ผมเมียนซอยกันแน่เพิ่นนี่
โอ้ย กินแล้วเลยเก็บเครื่อง.